อืม อืม
เอา
อืมอืม
อืมทำเอาเลย เก่งไหม ดูซิจะถอนฟันเอาเองได้ไหม
อืม
บอกท่านผู้ชมสิ วันนี้หนูมาทำคลิปอะไร
เดี๋ยวฉัน
ถอนฟันเออ สุดยอดเลย หนูจะถอนเอาเองค่ะ หนูไม่พึ่งคุณหมอค่ะ
อะ
บอกเพื่อนๆสิ
อืม
ทำตามหนูได้เลยค่ะ หนูไม่ร้อง
เป็นอยู่ที่ยืน
โอเค บอกเพื่อนๆสิ เอาเลย
ดักจัก
เนื้อเอาเลย
เออ
เอาเลย
อืมเจอเจอ
บอกเพื่อนๆมาลุ้นด้วยกันสิว่ามันจะออกไหม
อืมอ่าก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 า เจอกูจุกกุกจุก เออ
เออ ก็เอากระดาษซับไป พอแล้ว พอกำกระดาษเข้า เออ ก็ถอนเลย ใกล้ยัง
อ่ะ
บอกเพื่อนๆสิ ทำตามหนูได้เลยค่ะ
เออ
เอากระดาษเช็ดออกเออ
นี่ นี่
บอกเพื่อนๆสิทำตาม
นี่
ใช่ ทำตามหนูได้เลย
ถ้าเกิดไปหาคุณหมอมันจะเจ็บกว่านี้
เออ เออ ถ้าเกิดไปหาคุณหมอจะเจ็บกว่านี้ เออ เอาเลย
เออ
เออ หนูเก่งมากเลย บอกเพื่อนๆสิ หนูเก่ง ใครจะเก่งเหมือนหนู
อ่ะ อาคารน่ะ
เออ มันก็ออกอย่างนั้นแหละ มันจะออกฟันมันจะออก มันก็คันแบบนั้นแหละ เอากระดาษซับด้วย น้องอย่าเอาไปเซ็ตเสื้อด้วยนี่ มือเจ้าของเปื้อนเลือดนี่ เสื้อเจ้าของสีขาวเนี่ย เอายุงกัดอยู่ในอีก
ดูนี่
เออ เอา
เออเลือดเต็มเหือเลย
เออ เอาเลย บอกเพื่อนๆสิ ทำตามหนูได้เลย วิธีถอนฟัน พึ่งตัวเองไม่ได้พึ่งหมอ
ตัวเองไม่ใช่พึ่งเหรอ
เออ เอาเลย ดูสิเก่ง
อะ
ออกยังใกล้ยัง อู้สุดยอดสุดยอดเลยเพื่อนๆ มาดูกัน ฟันน้ำเพชรจะออกไหมอุ้ย
เออ
เออ เข้า เข้าเกียร์เลยลูก สปีดเลยลูก ดีบวกลูก ดีบวก
อ่ะเออ
อืม
นี่ เลือดออกเลย
โอเคลูก เร็วๆ โอ้ย จวดเลยลูก จวดเลย โอ้ สุดยอด สุดยอด อืม หนูจะถอนเองค่ะ หนูไม่พึ่งคุณหมอบอกเพื่อนๆด้วย เร็วค่ะ เร็ว เอาหนึ่งเล่มออกก่อนเด้อ เอาหนึ่งซี่ออกก่อน
อ่ะอ่ะแล้วเราค่อยเอาของแข็งออกอ่ะแม่ให้สิดูจะเข็ม
ใช่ ดูดกลืนเข้าไปเลยก็ได้เลือดนะไม่ต้องซับ อืม เอาเลย ใกล้ยัง เพื่อนๆเป็นกำลัง เอา เอา เอาเล่มเดียวออกก่อนเอาเล่มที่มีเลือดออกก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ
เล่มนั้นพรุ่งนี้ค่อยเอาออก
เฮ้ยเหรอ
เออ เอาออกวันละเล่มพอเขาไม่ถอนวันละหมดปาก
เรื่องนี้เหรอ
อย่าไปโยกเล่มอื่น
เรื่องนี้เหรอ
เออ ใช่ โยกไปเรื่อยๆก็สิออกให้เบิดปากในบัดทีนี้ ไหนดูซิ
นี่
ไหนดูซิ
นี่ท่าน
เออ ดูซิ
ชื่อ
ดูซิ เอาฟันข้างบนขึ้นก่อน
อ่าอ่ะ
เอ้ย เฮ้ย
ออกแล้วออกแล้ว เอาออกเลย เอามันออกเลย เอามันออกเลย เอามันออกเลยนะ เอามันออกเอง
จะร้องไห้ให้เพื่อนดูทำไม
เอามันออกเองนะ
เดี๋ยว ดูจะเบิ้งสิหยิบออกซื้อๆเบิ้ง
เออ
โอ้ยเนาะบ่
เลือดไหล
โอ้ยมันไม่เยอะหรอก
เออ
เอาเบิ้งเนี่ยมันก็บ่ออกเนาะ
เอาไหม
เฮ้ย
อย่าให้บ่อยากอายหมู่ติ มีคลิปนะนี่ เบิ่งดูเบิ่งดูห่วย โยกออกเลยสนะมันพันออกใกล้แล้วหั่นน่ะ
งัด งัด หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามดันแห้งๆโยโยแห้งๆแห้งๆ
งัดไปข้างหลัง งัดไปข้างหลัง
เห็นแล้ว
งัด ฮะ
เห็นแล้วก็ดึงออกให้เลย
เออให้แม่ดึงออกให้เลยครับท่าน
เอาเอาเอากระดาษทิชชู่ห้องนึง
มันฮ้องมันก็จับบ่ได้
เออเดี๋ยวให้แม่ดึงออกให้ก่อน มันสิออกแล้วหั่น
โอ้ยคือก็บ่เดี๋ยว
ออกวะ
บ่ หันหน้ามา อ้าปากขึ้นมากว้าง คุณหมอนกก็
เอา
โอ้ย
ออกมา
บ่
กั้นหายใจนั้น
อ้าปากขึ้นมากว้าง มันหยิบบ่ถือเขียวซะด้วยอย่างทีเดียว
อืม อ่ะ ออกไหม
นี่ ออกสิ เอาให้เพื่อนๆดูสิ
เออ
นี่ เอาให้เพื่อนๆดูสิ ขึ้นมา
อ่ะอ่ะ
กลืนกินเลย ถ้าสั่นกันแล่แม่บ้วนปากอย่าเฮ็ดมันถือเสื้อ ขอบคุณเพื่อนๆหรือยัง ขอบคุณค่ะที่รับชม
ไปบ้วน ไปบ้วนปากก่อนไป